สวัสดีค่ะผู้ปกครองพบกันอีกครั้งนึงนะคะแล้วก็สวัสดีเด็กๆนักเรียนของครูด้วยนะคะวันนี้เป็นชั่วโมงที่สามของภาษาไทยแล้วนะคะในชั่วโมงที่สามนี้เราจะมาฝึกการจับใจความและพูดแสดงความคิดเห็นความรู้สึกจากการฟังกันค่ะ นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมสนุกๆมากมายเลย จะมีนิทานให้นักเรียนฟังมีเรื่องเล่าให้นักเรียนฟังและเมื่อนักเรียนฟังแล้วนักเรียนต้องต้องจะต้องตอบคำถามนะคะในแบบฝึกหัด ต้องพูดแสดงความคิดความรู้สึกของตัวเองฉะนั้นจะฟังเฉยๆไม่ได้ต้องฟังและใส่ใจนะคะตั้งใจฟังฟังเสร็จแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับครูนะคะสนุกๆไม่ต้องซีเรียสนะลูกค่อยๆทำไปสำหรับผู้ปกครองที่ไม่สามารถเรียนได้ตามเวลาที่กำหนดนะคะก็สามารถจะมาดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ปฏิบัติตามกิจกรรมที่ครูให้ไปนะคะในแต่ละช่วงแต่ละช่วงหรือใครไม่สะดวกจริงๆนะคะลองหานิทานมาเล่านะคะให้ลูกๆฟังและฝึกให้เขาตอบคำถามก็ได้ค่ะนิทานน่าสนใจน่าสนใจเยอะแยะเลยแต่สำหรับวันนี้นะคะในชั่วโมงนี้ครูมีเรื่องเล่าถึงสองเรื่องด้วยกันนะคะเดี๋ยวไปลองติดตามรับชมรับฟังกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะชื่อเรื่องว่าบันทึกรักของแม่ นะคะชื่อเรื่องน่าสนใจมากเลยเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังนะคะว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะ แอมจ๋าทำการบ้านเสร็จหรือยังลูกแม่ว่าลูกปิดทีวีก่อนแล้วไปอาบน้ำเดี๋ยวจะได้มาทานข้าวพร้อมๆกันไงจ๊ะ คำพูดของแม่ที่แอมได้ยินซ้ำๆจนจำได้ขึ้นใจ แต่แทนที่แอมจะรู้สึกตัวว่าทำให้แม่ของเขาต้องเหนื่อย แอมกลับรู้สึกว่าแม่จู้จี้ขี้บ่นน่าเบื่อ วันหนึ่ง ขณะที่แอมกำลังปัดฝุ่นตามตู้หนังสืออยู่นั้น สมุดเก่าๆเล่มหนึ่งก็หล่นลงมาแอมหยิบสมุดเล่มนั้นขึ้นมาดู เอ๊นี่มันลายมือแม่นี่นาแม่เขียนว่าอะไรบ้างเอ่ยขออนุญาตดูหน่อยนะคะ ข้อความในสมุดบันทึกมีหลายตอนที่แอมต้องอ่านซ้ำด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจจะบรรยายได้ถูกต้อง โอ้อะโอ้ย เช้านี้อาเจียนจนหมดท้องอีกแล้วหลายวันแล้วเนี่ยที่เรารู้สึกไม่ค่อยสบายเลยพรุ่งนี้คงต้องไปหาหมอซะแล้วแหละ ชัยโยชัยโย ดีใจจังเลยหมอบอกว่าเรากำลังจะได้เป็นแม่คนแล้วตื่นเต้นจังเลย อุ้ย อุ้ยเจ็บท้องถี่ขึ้นแล้วสิ ลูกคงอยากออกมาให้เราก่อนแล้วสินะ ลูกจ๋า รออีกนิดนึงนะให้พ่อเขาพาแม่ไปโรงพยาบาลก่อน โอ้ยเจ็บจังเลยแต่ไม่เป็นไรเพื่อลูกรักแม่ทนได้ อีกินอะไรอะตุตุ ทำเลอะอีกแล้วสิ เรากำลังกินข้าวอร่อยอยู่เชียว โอ้โอ้แต่ไม่เป็นไรนะ ไปจ้ะเดี๋ยวแม่ล้างก้นให้ เพื่อลูกรักแม่ทนได้ ตาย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 ทำลิปสติกแม่หักเป็นสองท่อนเชียวหรือ คราวหน้าอย่าซนนะลูก เฮ้อต้องเสียเงินไปซื้อมาใหม่อีกแล้วสิเรา แต่ไม่เป็นไรนะ เพื่อลูกรักแม่ทนได้แต่อย่าบ่อยนักนะจ๊ะ โธ่ตัวร้อนเชียวตีสองแล้ว ถึงเวลากินยาแล้วกินยาหน่อยนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะเช็ดตัวให้ไข้จะได้ลดลงเร็วๆ โอ้ ง่วงจังเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อลูกรักของเราแม่ทนได้ แอมปิดสมุดบันทึกเก็บเข้าที่เสียงเพลงแว่วมาเบาๆใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต ใครหนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอ รักเราใช่เพียงรูปกายรักเขาไม่นานมิคิดทำลาย ใคร นะ แม่จ๋าแอมรู้แล้วว่าใครรักแอมที่สุด แอมไม่เคยรู้เลยว่ากว่าจะถึงวันนี้แม่ต้องลำบากมากแค่ไหน ต่อไปนี้แอมขอสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวเองให้ดีกว่านี้เพื่อแม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยคอยเตือนคอยบ่นแอมบ่อยๆนะจ๊ะแม่จ๋า แอมรักแม่ที่สุดในโลกเลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับเรื่องแรกบันทึกรักของแม่ตรงกับชีวิตใครบ้างเอ่ยนะคะเราทุกคนนะคะก็มีแม่มีพ่อนะคะผ่านการมีต้องทุกคนต้องมีแม่ค่ะอาจจะบางครั้งบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยภาวะต่างๆนะคะเรื่องราวของแอมเนี่ย ก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งอีกเรื่องราวหนึ่งในมุมในมุมความรักของแม่กับลูกนะคะ แม่ ของแอม รักแอมมากนะคะดูในบันทึกแล้ว แล้วแอมรักแม่ของแอมมากเช่นเดียวกันใช่ไหมคะเหมือนนักเรียนเลยนะคะเรื่องนี้นะคะหลายคนฟังอาจจะเศร้าเสียใจครูฟังบางครั้งครูก็แอบน้ำตาซึมๆเหมือนกันนะเพราะว่าครูก็เป็นทั้งแม่แล้วก็เป็นทั้งลูกด้วยนะคะเป็นสองบทบาทเลย เป็นลูกก็ต้องทำหน้าที่ลูกนะคะพอเราได้เป็นแม่เราก็ได้ทำหน้าที่แม่อีกอย่างหนึ่งตอนนี้หนูๆได้ทำหน้าที่ลูกไปแล้วนะคะก็ต้องทำหน้าที่ลูกให้ดีเป็นลูกที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแบบฝึกหัดให้ทำอะไรบ้าง อ้าวข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่งอ่าหน้านี้นะคะเปิดไปหน้าที่สองร้อยสิบเก้าเนี่ยจะมีคำถามทำง่ายๆนะคะโดยการให้นักเรียนเนี่ย ทำเครื่องหมายถูกลงไปในตัวหอยทากกับคำตอบที่ถูกต้องนะคะข้อหนึ่ง ครอบครัวของแอมมีกี่คน ครอบครัวของแอมมีกี่คน นักเรียนฟังดูแล้วนักเรียนคิดว่าครอบครัวของแอมเนี่ย เขามีกันกี่คนนะคะมีใครกับใครบ้างนะคะ สองแอมช่วยทำงานบ้านอะไร แอมช่วยทำงานบ้านอะไรนะคะ จำได้ไหมในเรื่องแอมกำลังทำอะไรอยู่ แอมกำลังทำอะไรอยู่นะคะ สามแอมเข้าใจความรักของแม่จากสิ่งใดคะแอมเข้าใจความรักของแม่จากสิ่งใด นักเรียนดูนะคิดดีๆแอมไปเจออะไรมานะคะแอมไปเจออะไรระหว่างที่ ทำงานบ้านอยู่ ไปอ่านอะไรมานะคะ สามข้อเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะข้อนี้เป็นการแสดงความรู้สึกนะคะของตัวเอง คราวนี้นักเรียนนะคะข้อนี้ต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะนักเรียนอาจจะพูดความรู้สึกที่มีต่อแม่ และสิ่งที่อยากทำเพื่อให้แม่มีความสุขเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะนักเรียนพูดและให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยสอนเขียนหรือคุณพ่อคุณแม่จะเขียนให้ก็ได้ค่ะแต่ต้องเขียนจากความรู้สึกความคิดของของน้องนะคะถามถามน้องดูว่ารู้สึกยังไงต่อแม่นะคะแล้วคุณแม่ก็ช่วยเขียนให้ก็ได้อยากทำอะไรให้แม่มีความสุขก็ลองถามเขาดูนะคะให้เขาตอบมาไม่ต้องยาวมากค่ะตอบสั้นๆ นะคะก็จบเรื่องของเรื่องที่หนึ่งเรื่องของแอมไปละ ซึ่งหลายๆคนก็โอ้ก็ตรงกับชีวิตฉันนะเพราะฉันก็ชอบเถียงแม่เหมือนกันบางครั้งฉันก็รู้สึกว่าแม่ขี้บ่นจังเลยน่ารำคาญจังเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองทำนะคะกิจกรรมหน้าของสองร้อยสิบเก้าดู แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อาจจะเก็บไว้ทำทีหลังก็ได้นะลูกไปฟังอีกเรื่องหนึ่งพร้อมครูก่อนไปดูเรื่องที่สองค่ะเรื่องนี้ก็เรื่องที่สองก็สนุกไม่แพ้กับเรื่องที่หนึ่งเลยเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะคะ เรื่องที่สองชื่อเรื่องว่าช้างกินนมคน อืมเป็นไปได้ไหมเนี่ย เราลองไปฟังกันนะคะ
ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่องคณะแลบสวัสดีครับ ตอนนางสุขกับลูกช้างกำพร้า ลูกช้างที่ถูกเลี้ยงดูและเติบโตมาด้วยน้ำนมจากอกมนุษย์ ข้อมูลจากหนังสือนิทานโบราณคดี พระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงเล่าถึงเรื่องราวของนางสุข ผู้เลี้ยงดูลูกช้างกำพร้า ด้วยน้ำนมจากอกของตน จนกลายเป็นที่โจษจันของคนในยุคนั้น มีใจความตอนหนึ่งดังนี้ในสมัยเมื่อฉันยังเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้มีชายชาวตากคนหนึ่งไปพบลูกช้างพังกำพร้าแม่แต่ยังเล็กตัวหนึ่ง เดินโซเซอยู่ในป่า นึกสงสารโดยเห็นว่าถ้าทิ้งไว้อย่างนั้นก็คงตาย จึงชวนเพื่อนที่ไปด้วยกัน ช่วยกันเอาเชือกผูกคอลูกช้างตัวนั้นและจูงพามาบ้าน หวานให้เมียช่วยเลี้ยง ให้กินน้ำข้าวต่างนม กินด้วยกันกับกล้วยและหญ้าอ่อนด้วย ซึ่งในเวลานั้นเมียกำลังมีลูกอ่อน แต่ก็รับเลี้ยงด้วยความสงสารลูกช้าง จนถึงวันรุ่งขึ้น เมื่อเห็นลูกช้างกินน้ำข้าวแล้วยังร้องอยู่ นึกว่าคงเป็นเพราะหิวนม จึงได้รีดนมของตนเองที่เหลือให้ลูกกิน ใส่ชามส่งไปให้ลูกช้าง ลูกช้างได้กินน้ำนมคงติดใจ แต่นั้นอยากกินเมื่อใดก็จะเข้าไปเคล้าเคลียประจบคนเลี้ยง แกก็เกิดความเอ็นดู เลยรีดนมให้ลูกช้างกินทุกวันวันหนึ่ง กำลังอุ้มลูกอยู่มือหนึ่ง ลูกช้างก็เข้ามาขอนมกิน จะรีดนมก็ไม่ได้ จึงลองแอ่นอกยื่นนมออกไปให้ทางเต้า ลูกช้างก็เอางวงขึ้นพาดบ่า อาปากเข้าดูดนมกินที่เต้าเหมือนอย่างเด็ก แต่นั้นแม่นมก็เลยรัก ยอมให้ดูดนมกินจากเต้าอยู่เสมอ ส่วนลูกช้างก็เลยติดหญิงนั้นเป็นอย่างแม่นม เหมือนเด็กติดแม่ จนแม้เวลานอน ลูกช้างก็เข้าไปอยู่ด้วยที่ในโรงแม่นมนอน ที่บนพื้นวางเมาะลูกของตัวเองไว้ข้างหนึ่ง ลูกช้างนอนกับแผ่นดินที่ริมยกพื้นอีกข้างหนึ่ง แต่จะเอางวงพาดให้ถูกตัวแม่ไว้ที่แห่งหนึ่งแห่งใดอยู่เสมอจนเคยกัน พวกชาวบ้านใกล้เรือนเคียงก็พากันชอบ มาช่วยเลี้ยงและเล่นกับลูกช้างตัวนั้น จนคุ้นกับคนสนิท ซึ่งเวลานั้นเผอิญฉันขึ้นไปตรวจราชการที่เมืองตาก ได้ยินว่ามีช้างกินนมคน จึงให้เรียกมาดูก็เห็นจริงดังว่า เห็นแปลกประหลาด ยังไม่เคยมีมาก่อน ฉันจึงสั่งให้พาลงมาถวายพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรที่กรุงเทพ เผอิญมาถึงเวลากลางเดือนอ้าย ใกล้กับงานปีที่วัดเบญจมบพิตร ซึ่งดูเหมือนพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงของลูกช้าง จะได้เงินกลับขึ้นไปด้วยไม่น้อย ได้ยินว่าเมื่อกลับขึ้นไปถึงเมืองตาก ก็เลี้ยงดูลูกช้างตัวนั้นให้วิ่งเล่นอยู่กับลูกของตัวที่บ้าน จนลูกช้างนั้นเติบโตขึ้น จึงได้จับเชิงใช้อย่างช้างสามัญ และนี่ก็คือเรื่องราวแปลกประหลาดที่เคยเป็นที่โจษจันเรื่องราวของนางสุขกับลูกช้างกำพร้าที่กินนมคน จากพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ จากหนังสือเรื่องนิทานโบราณคดีนั่นเอง
อ่านะคะจบลงไปแล้วสำหรับเรื่องช้างกินนมคนก็ยังเป็นอยู่กับเรื่องของแม่แม่ลูกๆอยู่นะคะแต่ทีนี้เปลี่ยนไปละเมื่อกี้เรื่องแรก แอมกับแม่เป็นคนทั้งคู่นะคะเป็นคนธรรมดาแบบเราเลยแต่เรื่องนี้แปลกประหลาดมากและเป็นเรื่องใน เรื่องเป็นประวัติศาสตร์นะคะมันเป็นเรื่องเก่าเกิดขึ้นมานานมากแล้วนะคะบันทึกโดยกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะโหเกิดขึ้นมาสมัยตั้งแต่ยังใช้ช้างนะคะ ยังใช้ช้างทำงานเป็นหลักนะคะ นานมากเลยทีนี้นักเรียนมาดูคำถามกันฟังแล้วเราก็ต้องตอบคำถามได้นะคะทีนี้นักเรียนมาดูในแบบฝึกหัดหน้าสองร้อยยี่สิบ ลูกช้างมาอยู่กับคนเลี้ยงได้อย่างไรเอาลืมบอกไปค่ะก็ให้ขีดเครื่องหมายถูก ในคำตอบที่เป็นที่ถูกต้องที่เป็นรูปดาวนะคะดาวดวงไหนถูกขีดดวงนั้นนะคะขีดเครื่องหมายถูกข้อหนึ่งลูกช้างมาอยู่กับคนเลี้ยงได้อย่างไร ลูกช้างมาอยู่กับคนเลี้ยงได้อย่างไร อ่าดูนะคะหลงทางมา มีคนพามา ถูกจับมา อ่าดูไปเรื่อยๆนะคะครูอาจจะพูดได้ไม่ละเอียดนักนะคะเพราะว่า เวลามันจะทำให้คลิปมันยาวมันอัปโหลดไม่ได้นะคะข้อสองทำไมคนเลี้ยงจึงให้ลูกช้างกินน้ำนม ทำไมคนเลี้ยงจึงให้ลูกช้างกินน้ำนม ดาวนะคะดวงนี้นะคะไม่มีอะไรให้กิน ดาวดวงต่อมาเอ็นดูลูกช้าง เอ็นดูลูกช้าง นะคะ ต่อไปดาวดวงที่สามอยากให้คนอื่นสนใจ อยากให้คนอื่นสนใจนะคะ ต่อไปข้อสามข้อใดถูกต้องนะคะดาวดวงแรกเลยแม่เอ่อแม่เด็กแบ่งน้ำนมให้ลูกช้างแม่เด็กแบ่งน้ำนมให้ลูกช้าง ดวงที่สองนะคะลูกช้างแย่งเด็กกินน้ำนม ลูกช้างแย่งเด็กกินน้ำนม ส่วนดาวดวงที่สามดวงสุดท้ายนะคะเด็กไม่ให้ลูกช้างกินน้ำนม เด็กไม่ให้ลูกช้างกินน้ำนมอ่าอันไหนถูกต้อง นะคะ ตอบคำถามสามข้อแล้วผู้ปกครองไปอ่านซ้ำให้ฟังก็ได้นะคะถ้าเกิดครูอ่านเร็วเกินไปข้อสองนะคะไม่ต้องทำนะคะเพราะเราไม่มีคู่ให้จับกันเนาะ ข้ามข้อสองเลยข้อสองไม่ต้องทำนะคะข้อสองไม่ต้องทำ อ่าครูกาไว้ให้ ข้อสองไม่ต้องทำ นะคะมาทำที่ข้อสามเลย ให้นักเรียนพูดแสดงความคิดเห็นว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ช้างกินนมคนเพราะอะไร เป็นไปได้หรือไม่ที่ช้างกินนมคนเพราะอะไร นักเรียนก็ อธิบายความคิดของตัวเองมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะลูกเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของหนูหนูคิดว่า เป็นไปได้ไหมลูก ถ้าบอกว่าเป็นไปได้เพราะอะไรถึงคิดว่าเป็นไปได้เป็นไปได้ครับเพราะในเรื่องเขายังกินเลยเป็นไปได้ค่ะเพราะช้างก็กินนมเหมือนคนค่ะนมคนกับนมนมช้างก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะอะไรก็แล้วแต่นะลูกนะ หรือ เป็นไปไม่ได้ค่ะ ตัวมันใหญ่เกินมันจะกินเท่าไหร่อิ่มเป็นไปไม่ได้ค่ะนมช้างน่าจะอร่อยกว่านมคนอะไรก็ว่าไปนะลูกนะได้หมดตอบตอบและ เขียนเองก็ได้ คุณแม่คุณพ่อเขียนให้ก็ได้หรือคุณพ่อคุณแม่จะเขียนให้ดูและให้เด็กลอกก็ได้นะคะแล้วแต่แต่ต้องเป็นความคิดของน้องเขานะคะ เอาละค่ะจบแล้วสำหรับสองกิจกรรมในวันนี้นะคะฟังสองเรื่อง และกิจทักษะในการฟังจับใจความเนี่ยหนูฝึกกันได้บ่อยๆเลยลูกครูรู้หนูดูการ์ตูนใน YouTube เป็นประจำอยู่แล้วนะคะก็ฝึกอย่าฟังอย่าดูและปล่อยผ่านเวลาดูจบแล้วลองถามดูเออตัวละครในเรื่องมันชื่ออะไรเรื่องนี้เขาสอนอะไรหนูให้ความรู้ให้ข้อคิดอะไรหนูนะคะฝึกคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยได้ด้วยกัน ดูกับเขานะคะและคอยถามเขา ถามเขาบ่อยๆเขาจะมีทักษะในการฟังจับใจความที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นครั้งแรกอาจจะไม่ดีมากนัก อาจจะเออตอบไม่ได้แต่ครั้งต่อๆไปเขาจะตอบได้มากขึ้นนะคะคำถามก็คำถามง่ายๆใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะหรือจะแสดงให้เขาแสดงความคิดเฮ้ยคิดยังไงอ่ะถ้าเกิดหนูเป็นแม่คนเนี้ยหนูจะให้ช้างกินนมไหม ถ้าเกิดเป็นลูกของแม่คนเนี้ยจะรู้สึกรักช้างเหมือนพี่น้องไหม จะ ให้ช้างกินหรือไม่กินนมดีนะคะคำถามง่ายๆทุกเรื่องนะคะเราสามารถทำให้ เป็นเรื่องสนุกแต่ให้ความรู้ฝึกทักษะการฟังได้ค่ะวันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ